สวัสดีครับ พบกับเราช่องน้องมีชัยนะครับผม วันนี้มาดู โอ้โห ดูครับผม ดูครับผม วันนี้ก็เริ่มกินนมเองได้แล้วนะครับผม เคยเห็นแต่ลิงไต่ต้นไม้นะครับผม มาดูช้างไต่ขาแม่กินนมนะครับ เหยียบ แม่ก็ไม่เหยียบโซ่ เหยียบ โอ้โห สุดยอดครับผม นี่น้องพรรษา ได้ 5 ได้ 6 วัน เท่าไหร่ล่ะ 5-6 วันนะครับผม ดู ดู ดูสะก่อน เหยียบโซ่แม่ขึ้นกินเลยนะครับผมเนี่ย แม่ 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 เออ แม่ แม่ หุบขาให้เหยียบโซ่หน่อย เอ๊ะ หาที่เหยียบไม่เจอ เออ นี่ไง ฮึบ เหยียบ ฮึบ เอาเลย เออ เก่ง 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 คือเก่งแท้อีหล่าน้อยนี่ แล้วก็ให้กินด้วย ให้ช่วยตัวเองด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาโซ่ไปผูกไว้ขานั้นด้วย เขาจะได้เก่งๆ นี่เห็นไหม แม่ กินเองได้นะครับผม แต่ยังอาจจะยังไม่เต็มที่ เราก็ต้องช่วยหน่อยนะครับผม เราก็ต้องช่วย เพิ่งเช็ดตัวนะครับผม ทำความสะอาดให้ก็เช็ดตัว เออ เอาน้ำอุ่นเช็ดตัว จะได้เนื้อหนังจะได้มาเร็วๆ เออ กางหูใส่ เออ เออ ไหน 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 อ้วนหรือยัง อ้วนหรือยัง โอ้ ยังครับ ขายาวเลยนี่ แม่ เขาจะคันๆ อย่างนี้แหละ เมื่อเช้าก็ล้างแผลให้ สะดือก็ใกล้หายแล้วแหละ <laughs> ขายาว ขายาวเหมือนแม่เลย เอานอนลง นอนลง เออ นอนลง อืด อืดตึม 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 เออ กินนมแล้ว กินนมแล้วมานอนดีกว่า อย่าพูดเลย อืด นอน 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 นี่ไม่รู้ว่าอยากนอนหรืออยากเล่นเนี่ย ถ้าเอาน้ำไปถูตัวเขาจะคันอย่างนี้แหละ เขาจะคัน เขาจะวิ่งถูนั่นถูนี่ วิ่งไล่เราเลยนะ วิ่งไล่หยอกเรา แม่เขาก็ เราก็ต้มน้ำนะครับผม ต้มน้ำอาบ ตอนนี้ก็ไล่บวมบวมบวมลงไปนะครับผม ว่าจะหายแล้วก็น้ำก็ไหล คือขับน้ำคาวปลายังไม่หมดนะครับในตัว เอ๊ะ จะนอนหรือจะเล่นเยอะ ยังไม่กล้านอนที่นอนนะครับผม เอาที่นอนไปวางให้นี่กลัวไม่กล้าเข้า นอนลูกนอน เออ นอนนะ ผมกวาดขยะนะครับผมกวาดทำความสะอาดคอก เสร็จก็เช็ดตัวให้น้องนี่ขยะเราวันหนึ่งนี่ครับผมวันหนึ่ง ครึ่งกระบะเลย ทางนี้เราก็ ทำความสะอาดให้แล้วก็ หญ้า นะครับผมนี่ก็หมดไป5 หวีแล้วเด้นี่ หมดไป5 หวีแล้วเด้นี่ มีชัยนี่ หมดไป5 หวีแล้วดูกินหญ้า ถ้าเป็นหญ้าใบข้าวมีชัยก็จะกินได้อยู่ ปล่อยให้กินกับแม่ครับ ไปกินกับแม่นอน2 รอบเลยเด้นี่ เช้ามานี่ เช้ามานี่นอน ขยะเราก็ต้องเก็บนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน ก็ไม่หน้าฝนเราก็เก็บออกตลอดนะครับผมคือ เราจะไม่เอาขยะไว้ในบ้านนะครับผมก็ วันหนึ่งก็ประมาณนี้แหละเอาไปทิ้งอยู่ที่สวนนะครับผมให้เป็นปุ๋ย นะครับ ไม่มีนาเนี่ยร้องขอกินทั้งวันนะเนี่ย เอา โอ้โหมอมแมมทั้งนี้มอมแมมเลย ส่วนมากเวลาเขานอนเนี่ยเขาจะไปนอนซอกขาแม่เขาจะก้มนอนนอนตึ๊บ พิงขาแม่ และทีนี้แม่เขาก็จะยกขาหนึ่งออก นะครับผมยกขาหนึ่งออก หมอก็น่าจะมาวันจันทร์นั่นแหละครับผมโทรไปแล้ว วันนี้เสาร์อาทิตย์นะติดเสาร์อาทิตย์ เริ่มเดินซนแล้วนะแม่ เริ่มมองเห็น เริ่มมองเห็นเริ่มชัดๆนิดนึงนี่ถ้าอาทิตย์2 อาทิตย์นี่มองเห็นชัดนี่ ตอนเช้านะ พ่อควานกวาดขยะนี่วิ่งไล่ นี่เลยนะวิ่งหยอกวิ่งเนี่ยแหละ ถ้าเห็นพ่อควานถือไอ้ที่ตั้งอ่ะวิ่งเลยวิ่งเลย นะครับผม เราก็ต้องช่วยอยู่ยังต้องช่วยอยู่นะครับผมเพราะว่าถ้าให้เขาไต่กินเองก็ กลัวว่าน้องจะยังกินไม่เก่งแล้วกินไม่อิ่มนะครับผมก็ ให้กินเองด้วยหัดช่วยตัวเองไปด้วยนะครับผมเราช่วยด้วยนะครับผม นี่ ขายาวเลยขายาว หนูพรรษาขายาวเหมือนแม่นะครับผมหุ่นได้แม่อยู่ แต่ตัวเล็กเนาะแต่ขายาว แดดไม่ค่อยออกเลย นมเขาก็เริ่มบวมบวมบวมมันจะไหลลงไปอย่างเงี้ย บวมใต้คอไหมไหลลงไปไหลลงไปกองอยู่นู่น วันไหนท้องเล็กก็จะไอ้จิ้มใหญ่ <laughs> วันไหนจิ้มใหญ่ก็จะท้องเล็ก เป็นเดือนนู่นแหละแม่น่าจะเป็นเดือนนู่นแหละ มันเป็นในอวัยวะเพศเขา โอ้เนื้อหนังเริ่มดำแล้วนะครับผมเช็ดตัวทุกเช้านะครับผมทุกเช้าเราก็จะเอาน้ำอุ่นเช็ดตัว นะครับผมเช็ดตัว ไอ้ยะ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  ไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะ ดูแม่เขาจะห่วงมากนะครับแม่นี่ คือถ้าวิ่งไปแถวข้างคอกมีชัยเนี่ยแม่เขาจะดึงไว้เลย เขายังไม่ ให้ไปหาพี่นะครับผม นี่สักหน่อยถ้ามองเห็นสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่น่าจะไปหยอกกันอยู่ข้างคอกนั่นแหละ นะครับผมน่าจะไปหยอกกันอยู่ตรงข้างตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้รัดไว้ข้างล่าง นะครับผม โอ้ดูพี่ แม่มีนานี่ขี้เยอะนะครับเป็นวันนี่10 กว่ากองอ่ะ คือแม่ขนุนได้กินอะไรแม่มีนาก็คือได้กินด้วยไปด้วยนะครับผมก็คือให้กินเหมือนกันอะไรอะไร อะไรอะไรนี่มานอนตรงนี้แล้วก็ลุกไม่ขึ้นเลยก็แม่นี่ไหลไปคอกมีชัยได้พี่ชัยเนี่ยก็คือต้องเอาไม้รัดไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวเขามานอนพิงแล้วก็ หลุดไปฝั่งนู้นโอ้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 น้องน้องน้องเป็นไร น้องเป็นไร เดี๋ยวมาดูน้องก่อนเฮ้ยน้องเป็นไรวะ น้องเป็นไร ใช่น้องเป็นไร เขาจะคันนะ น้ำเขาจะคัน โอ้ดูแม่เขาดูแม่เขานี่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  ถ้าเข้าไปข้างคอกเนี่ยปุ๊บแม่เขาจะดึงเอาเลย เอามือออกมาดึง ไอ้จะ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 เขาโดนน้ำเขาจะคันอย่างนี้แหละ ตัวมันเปียกนะครับผมเขาไม่เคยตัวเปียกนี่ดู มันไม่ใช่มดลูกนะแม่มันเป็นจิ้มแหละ บางวันก็ยุบนะครับผมถ้าได้นอนนะครับผมก็คือตอนนี้คือเขาไม่กล้านอนหรอก ถ้าได้นอนก็จะยุบไวนะ ก่อนคลอดเขาเป็นอย่างนี้ เป็นตั้งแต่ก่อนคลอดแล้ว ไอ้ละ หลาน้อยพรรษาจ้า ดูขาเขาจะหุ่นเหมือนแม่แหละผมดูแล้ว หุ่นเขาเหมือนแม่มากขายาวๆมานี่มานี่ มานี่เร็ว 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 แต่ยังไม่ มองไม่ชัดดู ดูแม่เขาจะดึงไว้ตลอดนะเฮ้ยอย่าไปไกล มาทางนี้ ไม่ต้องไปดูแม่เขาดูแม่เขา เอานอนลง นอนลงตึมมือตึม ตึมไป หนุนยกขาลูกยกขาหนุน หนุนถอย ตึม เขายังไม่นอนหรอกเขาน่าจะคันน้ำนี่แหละ เนี่ยเขากินนม ช่วงไหนที่เขากินนมกลางวันเนี่ย ถ้าเขาขึ้นไปกินนมอิ่มๆ เนี่ย เขาลงมาเขาจะนอนเลย ดูไอ้อ้วน อ้วน อ้วน เดี๋ยวไปดูอ้วน อ้วนนอนสองรอบแล้วเนี่ย อ้วนเนี่ย อ้วนมีชัยเนี่ย กินนมอีกแล้ว กินนมอีกแล้ว กินนมก่อน กินนมแล้วจะนอน ใช่ไหม ดูท่ากินนมเขา เขากินนมในตาเขาจะ ถ้าเขากินนมในตาเขาจะ เอ้ย ชะม้อยเลยนะแม่ๆ ชะม้อย ชะม้อยเลยนะ เขาจะฟินมากเลยมีชัย โอ้ย โอ้ย ถ้าพ่อควาญไปนั่งที่อื่นเนี่ย เขาจะนอนแล้วเงียบๆ ช่วงเช้า มีชัย แต่ตั้งแต่มีน้องมาเนี่ย มีชัยนอนดีมากเลยนะ เขาไม่นอนแถวนู้นนะแม่ๆ เขาจะมานอนแถวข้างคอกเนี่ย นอนแถวนี้แหละ นอนดี กินนมเก่ง นอนเก่ง กล้วยก็กินเก่ง นมกินเยอะนะ ทุกวันนี้รู้สึกว่ามีชัยจะกินนมเก่งมากเลยช่วงนี้ ลำตัวใหญ่ใหญ่แต่ขาสั้นๆ แม่ๆ <laughs> ทำไมขาสั้นแท้ ขาหลังอ่ะแม่ เราเป็นตัวผู้เด้ ไม่ใช่ตัวเมียเด้ โอ้ เคลิ้ม อุ้ยตา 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 เคลิ้ม เคลิ้ม โอ้ย เคลิ้ม อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ วันนี้พ่อทุกเช้านี่จะทำความสะอาดออกให้เอี่ยมเลย เดี๋ยววันไหนแดดออกเดี๋ยวพ่อจะพาออกไปอาบน้ำ ช่วงนี้พายุมันเข้าแม่ คือมันตกแล้วมันแฉะ คือไม่ค่อยอยากพาเดินนะครับ ผมก็จะเอาออกมาผูกข้างนอกบ้าง แต่ยังไม่ได้พาออกไปอาบน้ำ เพราะว่ามันแฉะแล้วก็ข้างทางมีแต่น้ำ ก็เลยยังไม่อยากออก เพราะหน้าฝนก็เราต้องระมัดระวังนะครับผม เรื่องความสะอาดนะครับผม เดี๋ยววันไหนแดดออกดีๆ เดี๋ยวพ่อจะพาไปอาบน้ำ ไปถูต้นไม้ ไปไล่วัวเขาอีก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมีชัย แฟมิลี่ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ